พีเคปิยะวัฒน์เผยปมในใจที่สะสมรถหรูราคาแพงเพราะแฟนคนแรก say goodbye แล้วขึ้นรถสปอร์ตหรูแล้วจากไป
ตัวแรงตั้งแต่ อี พี แรกกันเลยทีเดียวค่ะหลังคว้า พีเคปิยะวัฒน์เข็มเพชรมาร่วมพูดคุยเรื่องราวในอดีตพร้อมเล่าถึงจุดเปลี่ยนที่ส่งผลกระทบกับชีวิตในรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ใหม่จุดเปลี่ยนสายแข็ง by บี ดี เอ็ม เอส ทาง พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก ซึ่งรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการโดยน้าเน็กเกตุเสพย์สวัสดิ์ พีเคปิยะวัฒน์เนี่ยที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อแกดเจ็ตและนักสะสมรถหรูตัวยงเปิดใจถึงความชื่นชอบส่วนตัวว่าทั้งสองอย่างคือ passion ของตน สมัยก่อนผมจำภาพตอนที่แฟนคนแรกบอก say goodbye แล้วไปขึ้นรถสปอร์ต ความเสียใจครั้งนั้นจึงกลายมาเป็นปมในใจ และผมคิดเสมอว่าวันหนึ่งตัวเองจะทำงานเก็บเงินมาซื้อรถแบบนั้นให้ได้ พอได้ซื้อรถสปอร์ตคันแรกของตัวเอง ตอนนั้นก็รู้สึกหลงเสน่ห์มันเลย สำหรับเป้าหมายหลักในชีวิตของ พีเคปิยะวัฒน์คือการคว้าโอกาสเพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้น รวมไปถึงการวางรากฐานและการสร้างฐานะให้ร่ำรวยนั่นเอง แรงผลักดันดังกล่าวจะเป็นจริงได้ก็ต้องเกิดความมุ่งมั่นทำงานอย่างหนักและพัฒนาทักษะเพื่อรักษามาตรฐานงานที่ทำให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ ดีเจ พีเคปิยะวัฒน์เนี่ยก็ยังได้เปิดอกคุยกับเรื่องสุขภาพทางเพศในวัยที่ขึ้นเลขห้า เมื่อเวลาผ่านไปมีการใช้งานมากๆ แน่นอนว่าก็ต้องเกิดความเสื่อมถอยเป็นเรื่องธรรมดา รวมถึงอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายอายุมาก ปัสสาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านหนุ่ม ดีเจ พี เค เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจถึงปมที่ตนเองนั้นเนี่ยสะสมรถหรูนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าแฟนคนแรกเนี่ยทิ้งปมในใจไว้ทำให้กระทบกับชีวิตอย่างมาก เนื่องจากว่าแฟนคนแรก say goodbye แล้วขึ้นรถสปอร์ตหรูแล้วจากไปทำให้เป็นปมในใจว่าอนาคตเนี่ยจะต้องมีรถหรูอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ จึงทำให้หนุ่ม พี เค เนี่ยเริ่มทำงานอย่างหนัก เริ่มเก็บเงินที่จะซื้อรถหรูนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าทางด้านหนุ่ม ดีเจ พี เค เนี่ยได้ออกมาเปิดใจแล้วหลายคนก็เดาไปต่างๆนานาว่าคนนั้นเนี่ยเป็นใคร ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ